ใครอยากให้ผมอัพสเต็ปนะครับคอมเมนต์มาทุกคน อุ้ย สตาร์ทง่ายๆครับลูก50อุ้ย ทุกคนรถพังบ่งบประหยัดนะแบนบวกตลอนะทุกคน มาดู ชิ้นแรกเลยทุกคนนี่ก็อาร์มเป็นของอาร์มเดิม110นะครับโช้คก็เป็นโช้คเดิม110มันก็จะ เตี้ยลงนะครับทุกคน โหลดหน้าลงนะครับ ไม่ตัดโช้คนะครับไม่ได้ตัดแกนโช้คไม่ได้ปาดบางคนนะโหลดลงให้มันสุดบางคนแค่นี้ บางคนก็จะใส่ของบางลมนะครับ
Never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions.
โอเคนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ArmyRacing อีกแล้วนะครับก็ต่อจากคลิปรีวิวท่อเลยนะ นี่จะมารีวิวรถนะครับตั้งชื่อให้ผมหน่อย คันนี้นะ ใครอยากให้ชื่ออะไรคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะทุกคน ก็ วิเหมือนรถมาเลยว่ะ ไม่น่าจะมานะทุกคน ก็ มาไอ้นี่นะครับ รีวิวนะครับรถของเรานะทุกคนก็ แต่งอะไรบ้างนะครับงบประหยัดนะแบนบวกตลอนะทุกคน มาดู ชิ้นแรกเลยทุกคน นี่ น็อตนะครับ ก็ตัวเล็กไม่รู้นะว่ากี่บาทมันแต่งนานไปแล้วอันนี้ก็ เบิกใหม่นะครับ นี่ ของก๊อปนะไม่ใช่แท้ ลงมาข้างล่างครับลงมา นี่นะครับ สายเบรกนะทุกคนของฟรีมะบุกเซ็กซี่ให้มาอันนี้ปั๊มเดิมยิงซ้ายนะครับ นี่ก็ โช้คเดิม ถอยออกไปอีกครับตะกล้อง ก็ นี่นะครับล้ออาร์กอน ม่วงอมน้ำเงินนะจานก็จานเจาะทั่วไปนะครับผมพ่นสีดำนะ ก็ นะครับไม่มีตอมตากล้องผมนะทุกคน ก็มาดูชิ้นต่อไปนะครับ นี่ ฝาครอบนะครับ ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ครับ นี่นะ แล้วก็น็อตนะครับทุกคน น็อตนะครับ ชิ้นต่อมาก็อันนี้ผมก็ซื้อใหม่นะ แล้วก็น็อตแข้งก็ไล่ครับรถไม่ได้ล้างนะทุกคนไม่ต้องทวงครับ ข้างหลังก็มีแค่นี้ครับมาดู พ่นนะครับ สีแสบด่างครับนี่ตัวนี้นะครับ เข้ามาดูครับเข้ามาดู ก็ดุมสเตอร์ข้างในครับเห็นไหมทุกคน ล้อก็เหมือนกันนะมาดูฝั่งนี้ครับ คันเกียร์นะครับได้ฟรีอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าได้มาจากไหนนะนานแล้ว ก็บางโซ่นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้ เดินจนวินหัวแล้วครับ อันนี้ครับนี่ หางปลานะครับแม่งโคตรแพงนะครับทุกคน200กว่าบาทเลยนะ แล้วก็อาร์มเป็นของอาร์มเดิม110นะครับโช้คก็เป็นโช้คเดิม110มันก็จะ เตี้ยลงนะครับทุกคน โช้คเดิม125เป็น340มิลนะครับแต่ว่าโช้คเดิม110เป็น320มิลนะครับ ก็โหลดหน้าลงนะครับ ไม่ตัดโช้คนะครับไม่ได้ตัดแกนโช้คไม่ได้ปาดบางคนนะโหลดลงให้มันสุดบางคนแค่นี้ บางคนก็จะใส่ของบางลมนะครับสีก็ตามนี้เลย เป็นสีเขียว130ครับ ชุดสีนี่ประมาณ1,600ครับตีไป อันข้างหลังนี้เป็นของเก่านะครับ โอเคมาดูชิ้นต่อมาเลย ดูฝั่งนี้ครับ ไม่เห็นมาไปฝั่งนู้นก็ได้ครับพี่ นี่ ตัวนี้ครับ คาบูนะครับคาบูแดดนะทุกคน ลูก54นะครับ มาดูท่อเคนห้วยยางครับ สนใจไปสั่งกันได้นะเคนห้วยยางไอเสียจรวดนะทุกคน ก็ นี่นะครับเป็นท่อลูก59นะทุกคน ก็เป็นเบาะเอกมาทองนะครับ มาดูใต้เบาะกัน ใต้เบาะไม่มีอะไรนะครับ ก็ มีแค่นี้ ฟังเสียงท่อไหมทุกคนอยากฟังเสียงไหม โอเคทุกคนมาฟังเสียงท่อกัน ลูก54อีกแล้วใส่ท่อ59ใครอยากให้ผมอัพสเต็ปนะครับคอมเมนต์มาทุกคน อุ้ย สตาร์ทง่ายๆครับลูก54อุ้ย ทุกคนรถพังบ่ เฮ้ย โอเคนะทุกคนกว่าจะติดควาย ดูลมดูลม ก็ ฟังแค่นี้แหละครับเขาจะด่ากูแล้ว ทุ่งนานะครับ บ้านคนไม่มีคนอยู่มั้ง นะครับ ก็ ดับเครื่องก่อนนะทุกคน ฝากติดตามไปด้วยนะครับคันนี้ สำหรับใครชอบนะใครไม่ชอบก็ติดตามให้กูด้วย ก็โอ้เหนื่อยครับทุกคนพูดมาก2คลิปเลยนะครั้งเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย ขออภัยในกล้องไม่นิ่งนะครับกูมือสั่นนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ